เซ็กสามัญประจำบ้านประจำครัวเรือน
แหมฟังยังกับยาแก้ปวดยังไงไม่รู้นะคะเหมือนปวดหาย
<laughs> เราก็มาเป็น ยาประจำบ้านในการที่จะช่วยเหลือปัญหาเซ็กส์ให้คลายลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นชีวิตรักคู่หรือเป็นหมู่คณะก็ได้นะครับอืม
อืม โอ้ เรามีน้องคนหนึ่งซึ่งบังเอิญเข้าไปมีประสบการณ์ในเรื่องของเซ็กหมู่
โอ้เหรอฮะ
นะคะซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของวัยรุ่นทั้งหลายนะคะเราจะมาคุยกันดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอ้
มีผลตามมาอย่างไรนะคะแต่เรามีคุณหมอนะคะประจำรายการของเราคุณหมอสุกมลจะมาช่วยวิเคราะห์ว่าจริงๆเรื่องเซ็กซ์หมู่เนี่ยเป็นเรื่องสนุกอย่างเดียวหรือมีเรื่องที่มีปัญหาตามมาด้วยนะคะ
นั่นน่ะสิ ครับ อ๋อ ครับ อันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ
ติวรักเต็มร้อยวันนี้นะคะไม่ใช่เรื่องเซ็กส์ของคนสองคนนะคะแต่เป็นถึงสามแล้วค่ะแต่ไม่ใช่เราสามคนนะคะเป็นเรื่องรสนิยมของคนกลุ่มหนึ่งนะคะ
โอ้โห อืม ครับกลุ่มหรือที่เราเรียกกันว่าเซ็กซ์หมู่ group sex นะฮะหรือบางคนก็เรียกว่าเป็นการ swapping หรือแลกคู่นอนนะฮะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับ คุณหมอวิทยากรของเราแล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยท่านหนึ่งนะครับแล้วก็แน่นอนครับช่วงนี้สนับสนุนโดย Close Up นะครับสำหรับคำถามที่ถามเข้ามาจะได้รับ gift set จาก Close Up เป็นของอภินันทนาการนะครับขอเชิญพบกับคุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลและก็น้องฝนครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
หมอนหล่นเลย
ต้องบอกว่าประเด็นเรื่องนี้เป็นด้านมืดของเรื่องเพศ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมจะแยกว่าเรื่องเพศเนี่ยเราอาจจะมีกิจกรรมทางเพศด้วยตัวเราเอง หรือเราอาจจะมีกิจกรรมทางเพศกับคู่นอน
อ่า ครับ
เรียกว่าเพศสัมพันธ์ แต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่กับคู่นอนแล้ว
อืม
แต่ว่า เป็นคำที่เราจะได้ยินกันบ่อยก็คือเรื่องของ swinging
อือฮึ
คราวนี้ swinging เนี่ยมันมีอยู่สามแบบ
swinging เออไหนเล่าให้เราฟังหน่อย
ฮะสามแบบก็คืออันที่หนึ่งเรียกว่า mate swapping แปลว่าแลกคู่อ่าแลกคู่ชู้ชื่น
แลกกัน อ๋อ
ถ้าพูดเพราะๆอ่า
แลกคู่ชูชื่นอ่าและอีกอย่างนะครับ
ครับ อันที่สองก็คือว่ามีสามคน
อันที่สอง อ่า
อืม
อันนี้เขาเรียกสามคนอลเวง นะคือนอกจากว่าผู้หญิงผู้ชายแล้วอาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามามีส่วนร่วมด้วยแต่ถ้าสี่คนขึ้นไปเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า
อ่า อืมสามคนเลย
group sex หรือเซ็กหมู่
อ๋อ
อ่าสี่คนขึ้นไป
อ่า
อ่าแล้วถ้าเกิดเป็นร้อยคนล่ะครับ
อันนี้เขาเรียกเซ็กม็อบ อ่าเป็นม็อบแล้วครับเขาเรียกก่อม็อบแล้วไม่ใช่หมู่แล้วนะฮะ
เออ อย่างนี้
คราวนี้มาฟังคนที่อยู่ในเหตุการณ์
น้อง ค่ะ
นะครับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนี้เธอได้กรุณาเราอย่างมากนะครับได้มาปรากฏตัวในรายการของเราถึงแม้จะมีหมวกมีแว่นตาแล้วก็เถอะแต่ก็ต้อง ชื่นชมน้ำใจของเธอนะครับที่จะมาแชร์เรื่องราวเหล่านี้ให้เราได้ฟังกันเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับคนอื่นๆที่จะได้ไม่ต้องเจออย่างที่เธอเจอนะครับน้องฝนเล่าให้เราฟังสักนิดนึงได้ไหมครับว่าประสบการณ์ที่ คุณหมอพูดเมื่อกี้นะฮะอะไรนะแลกคู่ชู้ชื่นสามคนอลเวงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยน้องฝนเจอมาแบบไหนจ๊ะ
ก็สามคนค่ะ
สามคนนะครับ
เป็นหญิงสองชายหนึ่ง
อ๋อแล้วชายนี่เป็นใครครับ
เป็นแฟนค่ะ
อ๋อเป็นแฟนของหนูและหญิงอีกคนหนึ่งเป็นใครครับ
ก็เป็นแฟนของแฟนหนูอีกทีนึง
อื
เป็นแฟนของแฟนหนู
หมายถึงว่า ฝ่ายชายมีแฟนสองคน
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
แต่หนูไม่ทราบใช่ไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าเขามีแฟนอีกคนก็นึกว่า
ค่ะ
อืม
มีเรากับเขาสองคนเป็นแฟนกัน
ค่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับน้องฝนครับเล่าให้ฟัง
ก็ไปเที่ยวปีใหม่ด้วยกัน
ครับ
ก็ช่วงนั้นแฟนก็พาไปบ้านผู้หญิงคนนั้น
ครับ
ก็ไปนอนค้างด้วยกัน พอรุ่งเช้าแฟนก็ตื่นหนูก็ตื่นกันพร้อมสามคนหนูกำลังจะลุกไปอาบน้ำเขาบอกว่าเอออย่าเพิ่งไปดิ เขาก็ชวนมีอะไรด้วยหนูบอกเออก็ทำกันไปสองคนนี่นี่ไม่ทำเขาบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยครั้งเดียวไม่เป็นไรหรอก
อืม
เขาก็เลย มีเพศสัมพันธ์กับพี่ผู้หญิงคนนั้นก่อน
ครับ
แล้วเขาก็ปลุกอารมณ์หนูด้วยโดยใช้มือ
ครับ
จากนั้นเขาก็เปลี่ยนมามีเพศสัมพันธ์กับหนู
ครับ
เสร็จสักพักหนึ่งเขาก็จะกลับไปทำที่พี่ผู้หญิงคนนั้น พอพี่พอแฟนหนูกลับไปทำพี่ผู้หญิงคนนั้นหนูก็เลยลุกออกจากเตียงไป
อืม
ไปอยู่ในห้องน้ำจนแฟนหนูเสร็จสิ้นภารกิจหนูถึงกลับมา
อืม
เขาก็ถามว่าเออเป็นไรไหมหนูบอกเออไม่เป็นไรหรอกแต่วันหลังไม่เอาแล้วนะ
อืม
อืม ในสถานการณ์ตรงนั้นก็คือว่าเขาชวน หมายถึงว่าเขาเขาพยายามชวนแล้วก็เหมือนกับชักชวนแล้วมีบางส่วนที่เขาพยายามจะเหมือนกับปลุกเร้าให้หนูเข้าไปคล้ายๆว่า
ให้ไปร่วมเหตุการณ์ด้วย
มีส่วน ไปร่วมในเหตุการณ์อันนั้นด้วย ซึ่งจริงๆไม่ได้คาดการณ์มาก่อนว่า
ค่ะ
ตอนตอนที่รู้ว่าเขามีแฟนอีกคนหนึ่งตอนนั้นคิดยังไงคะ
บอกว่าเออกันแรกกะว่าจะเลิกกับเขาไปเลย แต่
อืม
เลิกไม่ได้ เพราะว่าเรามีอะไรกับเขาไปแล้ว
อืม
รักเขาไหมครับ
รักค่ะ
อ๋อรักด้วยนะฮะ เพิ่งทราบคืนวันนั้นเองใช่ไหมครับวันปีใหม่วันนั้นเองว่านี่คือแฟนเขาอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
อย่างนั้นเหรอฮะ
เขาพามาให้รู้จัก
อ๋อ คนไหนมาก่อนมาหลังพี่เข้ามาก่อน
พี่พี่เขามาก่อน
อ๋อเหรอฮะแล้วพี่เขาปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงเขารับเราได้ไหม
อืม
เขารับได้
เหรอ
เพราะพี่เขาบอกว่าไม่ใช่คนแรก
อ๋อ หมายถึงว่าเขาเป็นแฟนกันมาก่อนแล้วแฟนหนูก็มีแฟนอีก
อืม
อยู่แล้ว
หลายคนแล้วก็ชักชวนเข้ามาในกิจกรรมที่เกิดขึ้นอย่างนี้ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกตอนแรกเลยที่น้องฝน เจอแบบโอเคพอรู้ว่าแฟนเราแล้วก็มีแฟนอีกคนหนึ่ง ปฏิกิริยาของเราเป็นยังไงครับ
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
อึ้งเลย
อึ้งเลย คิดอะไรไม่ออก
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่อึ้งคิดอะไรไม่ออกเสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าคืนนั้นเนี่ย นี่แหละคือที่ที่เราจะมา นอนค้างอ้างแรมด้วยกันสามคนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วยังไงครับคือเขาเขาชวนเขาชวนนอนเขาบอกอ่ะเดี๋ยวคืนนี้นอนที่นี่ก็ได้
ก็
เป็นยังไงครับ
เพื่อนๆเขาก็ไปกันเยอะ
อ๋อไม่ใช่มีแค่สามคน
ไม่ไม่ใช่ค่ะเพื่อไปปาร์ตี้ปีใหม่กัน
อ๋อเป็นปาร์ตี้ มีมีหลากหลายมีเพื่อนผู้หญิงผู้ชายเยอะแยะ
ค่ะ แต่พอตกกลางคืนประมาณ
มันเป็นอะไรเป็นร้านเป็นผับหรือเป็นอะไรครับ
เป็นร้าน ร้านคอม
อ๋อร้านร้านคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ค่ะ
อ๋อแล้วเราสามคนก็นอนในห้องเดียวกัน
ค่ะ
ห้องเดียวกัน
นะฮะก็เป็นห้องที่มิดชิดนะโอเคแล้วก็นอนกันยังไงครับตอนกลางคืนที่นอน
มิดชิด ก็ แฟนหนูนอนกลาง
กลางแล้วก็ขนาบข้างสองด้วยหนูแล้วก็แฟนเขา
ค่ะ
คืนนั้นไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อ
อืม
มามีตอนเช้า
ตอนเช้า
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยเราอาบน้ำอาบท่าแล้วมาพิจารณามองย้อนกลับน้องฝนรู้สึกไงครับ
ก็กลัวว่าเออจะมีปัญหาอะไรตามหลังหรือเปล่า
ปัญหาเช่นอะไรครับ
อย่างเช่นแบบว่าติดโรคติดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เออ
เพราะว่า ข่าวมันก็ออกกันบ่อยๆว่าติดโรคอะไรเงี้ยเพราะว่า
เขาไม่ได้ใช้ถุง
ไม่ได้ใช้ถุงยาง
อืม
อืม
หนูเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะมันมีมากกว่าหนึ่งแล้วเนาะไม่ใช่
อ้าว โอเค
ค่ะ
เฉพาะเรากับเขา
อันนี้เรื่องโรคอย่างหนึ่งละและอย่างมีอย่างมีความกังวลอย่างอื่นไหมครับ
ค่ะ
ไม่ค่ะ
ก็หนักนั่นไปที่เรื่องโรค
คิดยังไงคะสำหรับฝนเองฝนรู้สึกว่ามันเหมือนกับจะไม่กลับไปแล้วไม่อยากจะมีประสบการณ์อย่างนี้อีกความรู้สึกคือเหมือนกับรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้ามองในมุมที่ที่ที่ฝนคิดฝนคิดว่าไงเพราะว่าแฟนเขาคงพยายามชักจูงก็ไม่เห็นเป็นไรก็เคยมีมาแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องที่จะต้องคิดอะไรมากฝนคิดว่ายังไงคะ
อืมไม่ทราบ
แต่ก็รู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะไปในสถานการณ์แบบอย่างนั้นอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้ความสัมพันธ์กับแฟนเป็นไงบ้างครับคุณฝนกับแฟน
ก็ห่างๆกันค่ะไม่ค่อยไปยุ่งกับเขา
ยังรักเขาเหมือนเดิมไหมครับ
อืม
รักเขาเหมือนเดิม
อือฮึโอเค
โอเคน้องฝนตอนนี้ยังเรียนอยู่ใช่ไหมจ๊ะแล้วแฟนล่ะจ๊ะ
ยังเรียนอยู่ค่ะแฟนก็เรียนอยู่ค่ะ
อ๋อยังเรียนอยู่เขาเป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่ที่เดียวกัน
ถามคุณหมอสุกมล การที่มีเพศสัมพันธ์หนึ่งชายกับสองหญิง แล้วก็มีเพศสัมพันธ์เอาแบบไม่มี protection ก่อน
ครับ
การกระจายของโรค
คือถึงแม้ว่าใน ถ้าไปเที่ยวผู้หญิงมาเนี่ยนะฮะสามีไปเที่ยวผู้หญิงนอกบ้านเนี่ยเราก็อาจจะมีเชื้ออยู่อาจจะเป็นเชื้ออะไรก็ได้ครับเชื้อเริมเชื้อราเชื้อหนองในแท้หนองในเทียมเชื้อ
อ่า
เอช ไอ วี เชื้อซิฟิลิสเนี่ยก็สามารถมาติดภรรยาได้คราวนี้ยิ่งถ้าเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในเวลาพร้อมๆกันเนี่ย
simultaneously อ่ะ
มันก็
อืม
มันก็เรียกว่ายังไม่มีการชำระล้างอะไรเลยการติดเชื้อก็เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น
อือฮึ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดเขาใช้ถุงยางอนามัยล่ะ
ก็ป้องกันได้มากขึ้นแต่ถ้าถุงยางอนามัยเกิดขึ้น
แต่แชร์กัน
ร่วมเพศ
อ๋อมันแชร์กัน
อ่าฮะอย่างนี้ก็ยังติดอยู่ใช่ไหมฮะเพราะ
ใช่
อ๋อ
ฉะนั้นมันต้องเปลี่ยน
ใช่ อืม
แต่อย่างไรก็ตามผมก็ไม่ได้สนับสนุนตั้งแต่การที่จะมีเซ็กเอ่อ คือรายการเราเราก็ส่งเสริมเซ็กที่จะ
สัมมาเซ็กอะพูดง่าย
สัมมาเซ็กคือการปฏิบัติที่ถูกต้องในคู่สมรสจะทำไง
ๆครับ
อือฮึ
ที่ รักเดียวใจเดียวกันเพราะผมคิดว่า ในฐานะที่เป็นแฟนกันเป็นคู่ชีวิตคู่สมรสกันเนี่ยความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีเนี่ยมันต้องเป็นคุณสมบัติข้อหนึ่งในความสัมพันธ์ของสามีภรรยา
ค่ะ
อืม
ครับ
แต่ดูเหมือนน้องฝนก็เล่าว่าเพื่อนๆอีกหลายคนก็มีประสบการณ์คล้ายๆกัน
อืม
ค่ะ
โอ้อย่างนั้นเลยนะฮะ
ใช่ไหมคะ
เออเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เพื่อนๆที่สถาบันเดียวกันเนี่ยแหละครับ
อืม
ค่ะ
เออเล่าให้เราฟัง
แล้วก็ต่างสถาบันด้วย ก็
อ๋อต่างสถาบันด้วยคือเราเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้ก่อนที่เราจะมี
ค่ะเพื่อน
จะมาเจอด้วยตัวเอง
ค่ะ เพื่อนเคยเล่าให้ฟัง
เรื่องคนอื่นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เขาก็เล่าให้ฟังว่า เออ เนี่ย แฟนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่านานแล้วเมื่อสองปีก่อน
อืม ครับ
อ๋อ
ค่ะ
แฟนคนอื่นๆ
แฟนเพื่อน
ก็ปฏิบัติเช่นเดียวกัน
ค่ะ ก็เช่นเดียวกัน
อืม
ค่ะ
เหมือนกันก็คือว่าสองหญิงหนึ่งชาย
ค่ะ
อืม
กลับกันมีไหมครับสองชายหนึ่งหญิง
ไม่มีค่ะ
เท่าที่ได้ยินมาก็คือหนึ่งชายสองหญิง
ค่ะ
มันเป็นความนิยมในหมู่ที่เป็นแบบเลียนแบบไหมคะ ใครๆก็จะบอกว่าอาจจะมี วี ซี ดี หรือมีหนังประเภทแบบอย่างนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นหนังต่างประเทศอะนะคะ
อ่าฮะ ในหนัง X เราจะเจอเยอะแต่ว่าเอ่อถามว่าเลียนแบบหรือเปล่าถึงแม้ว่าจะไม่มีวิดีโอพวกนี้ผู้ชายหลายคนก็มีแนวโน้มที่จะมีความต้องการมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้วเพราะเราพูดกันเสมอว่าฮอร์โมนเพศชายเป็นฮอร์โมนแห่งเซ็กส์แล้วก็ความก้าวร้าวส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นฮอร์โมนแห่งความเสน่หาเขาก็รักเดียวใจเดียวนะแล้วก็จะเห็นว่าผู้หญิงจะมีฮอร์โมนแห่งความผูกพันพอมีเซ็กส์แล้วพอรักเขาแล้วเนี่ยก็อยากจะรักเขาเสมอไปถึงแม้ว่าเขาจะไปมีคนอื่นก็ตาม
อืม ครับ
อืม
แต่ว่าประเด็นที่เพราะว่าประเด็นที่เมื่อกี้น้องน้องฝนพูดบอกว่าเออไม่อยากไม่คิดว่าจะเลิกกับเขาเพราะว่าเรามีอะไรกับเขาไปแล้ว
ค่ะ
อืมแต่ผมคิดว่า ไม่อยากให้เราใช้ความคิดเข้ามาตีกรอบ เอ่อการหาทางออกของเราว่าถ้าเรามีอะไรกับคนนี้เข้าไปแล้วแล้วเราจะต้องอยู่กับเขาไปตลอดถ้าในชีวิตเราพบว่าอยู่กับเขาแล้วเขาทำให้เราเจ็บปวดทางจิตใจมากขึ้นเขา
ไปจนตายอ่ะ
อือฮึ
ไม่รักเดียวใจเดียวเขามีโอกาสที่จะเอาเชื้อจากคนอื่นมาติดเชื้อเราเนี่ย
อืม
ถึงจุดหนึ่งน้องอาจจะต้องตัดสินใจว่าเอ๊ะคนคนนี้เนี่ยจะเป็นผู้ชายที่คู่ควรที่จะอยู่กับเราหรือเปล่า
อืม
อืม
นะไม่ใช่แค่ว่าเรามีเซ็กกับเขาไปแล้วเราเสียให้เขาแล้วเราจะต้องเป็นแฟนเขาคนเดียวเท่านั้นไม่ใช่ครับ
ครับ
อือฮึ
เรายังมีทางเลือกอื่นๆอีกเยอะแยะในชีวิต
น้องฝนมีอะไรจะถามคุณหมอสุกมลโดยตรงไหมจ๊ะ
คือเพื่อน
นอกเหนือจากเรื่องโรคติดต่อ
เพื่อนฝากมาถามค่ะว่าเออถ้าการมีเซ็กซ์หมู่เนี่ยชายหนึ่งหญิงสองบ่อยๆจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อือฮึ เอ่อ ถึงไม่บ่อยถึงแม้ว่าครั้งเดียวเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการติดเชื้อครับอันนี้ที่ที่จะต้องระวัง
ค่ะแล้วเพื่อนผู้หญิงที่กลุ่มเนี่ยมีแฟนเป็นผู้ชายสองคน
ครับ
อืม
ครับ
แล้วเขาก็มีอะไรด้วยกันทั้งคู่
ครับ
แล้วจะเป็น
แต่ไม่ได้พร้อมกัน
ไม่ได้พร้อมกัน
อ่าฮะ
จะเป็นอะไรไหมโดยเขาไม่ได้ใส่ถุงยาง
เอ่อ คราวนี้ถ้าเกิดตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ขึ้นมาเราก็ไม่รู้แล้วครับว่าเอ่อ
ลูกใคร
ผลงานของใคร
จนกระทั่งคลอดนะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะ คืออย่างนี้นะฮะในเรื่องของเซ็กในวัยหนุ่มสาวเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้เห็นดีเห็นงามผมไม่ได้ห้ามปรามอะไรแต่ว่าถ้าคิดว่าจะใครที่ยังไม่เคยมีเซ็กผมให้ถือคติเรื่อง no sex แต่ถ้ามีเซ็กแล้วก็ต้องมี ใช้เรื่อง safe sex ก็คือการสวมถุงยางครับป้องกันทั้งเรื่องการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์แล้วก็เรื่องการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับแล้วก็ชีวิตก็อย่าจมอยู่แค่นี้ครับเพราะว่าความสุขของมนุษย์เราเนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมายฮะอย่างตอนผมอยู่วัยรุ่นเนี่ยผมมีความสุขจากการอ่านหนังสือผม
อืม
อืม
อ่านหนังสือในห้องสมุดแล้วผมรู้สึกว่าผมมีความปิติผมอิ่มเอิบผมรู้สึกว่า มีความสุขกับการอ่านหนังสือ
อืม
เราก็เรียนรู้สิ่งนี้มาตลอดอะไรก็ตามที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราอยากจะทำสิ่งนั้นบ่อยๆนะครับความสุขทางเพศก็เช่นเดียวกันครับเป็นความสุขของมนุษย์แต่ว่าอย่าติดแค่ที่ตรงนั้นครับเพราะว่าชีวิตเรามันมีความสุขอื่นๆที่มันมีคุณค่าในเรื่องของศิลปะเรื่องของความใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเราก็อย่าทิ้งการเรียนนะครับ
ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานานยังครับน้องน้องฝนครับน้องฝน
ปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่โอเคก็ประมาณสักสองสามเดือน
ปีใหม่ที่ผ่านมา อืม
นะฮะผลที่จะตามมาทางด้านจิตใจครับคุณหมอสุกมล
ครับ
แต่ขณะนี้น้องน้องฝนกำลัง ผ่านกำลังประสบอะไรอยู่ขณะนี้ทางด้านจิตใจ
ต้องถามตัวน้องฝนเองแล้วตอนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ยังสับสนอยู่ไหมฮะยัง
ยัง
มึนๆยัง
ยังบอกว่าเออจะตัดจะเลิกกับเขาดีไหมเพื่อนก็บอกเลิกไปเถอะถ้าเขารักมึงอ่ะเขาก็ต้องคบกับมึงคนเดียวประมาณนี้
ครับ
อืม
อืม
บอกเลิกเลิกไปผู้ชายมีดีเยอะ
อืม
อืม
คือใจน้องเนี่ยเขาก็คิดอยากจะเลิกแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือความผูกพัน
ค่ะ
ที่เราเราผูกพันกับเขาแล้วผู้หญิงนี่ก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าเวลารักแล้วรักเลยครับ
อืม
ซึ่งผู้ชายไม่ใช่อย่างนั้นพอรักแล้วรักเลยเนี่ยมันทำให้เลิกยาก
อืม
นะครับแล้วก็สับสนอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าน้องก็ไม่ได้คาดคิดว่าเอ๊ะที่เขาคบกับเราเขารักรักเราเนี่ยเขาจะมีคนอื่นมาก่อนหน้านี้หรือหลังจากนี้หรือเปล่าความรู้สึกผิดหวังความรู้สึกที่ แหมเอ๊ะเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเนี่ยก็ก็เกิดขึ้น
อืม ใช่
อืม
ครับเพียงแต่ว่าอย่าอยู่ในสภาวะที่จำยอมครับเราต้องเป็นคนที่เป็นฝ่ายเลือกแทนที่เราจะเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกเอง
ถ้ามันต่อรองกันด้วยความรักล่ะคะคือผู้ชายอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติปฏิบัติกันแต่ว่าด้วยความรักก็น่าจะยอมได้หรือน่าจะยอมรับได้แล้วก็อย่างที่ว่าน้องฝนก็อาจจะรู้สึกเออเราก็รักเขาเขาก็อาจจะ
ครับ
ยื่นข้อเสนอว่าอันนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตรักเราแล้วเราก็รักกันต่อไปแล้วก็เหมือนกับใช้ชีวิตปกติ
ครับ
คุณหมอสุกมลคิดว่ายังไงคะ
ถ้าเรายอมรับไม่ได้ก็ต้องยืนยันกับเขาครับว่าสิ่งนี้ ฉันรับไม่ได้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนั้นก็เป็นครั้งที่มันกระทบความรู้สึกของเรามากแล้วเราไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้อีก
อืม
อือฮึ
แล้วถ้าเป็นไปได้เราอยากให้เขาซึ่งเป็นผู้ชายที่เรารักเนี่ยรักเดียวใจเดียวกับเราก็ต้องเลือกแล้วว่าคุณจะเลือกคนนั้นหรือเลือกเรา
อือฮึ
ถ้า คุณเลือกคนนั้นก็ขอให้เรามีสิทธิ์ที่จะไปเลือกคนอื่น
อืม
นะครับ
อืมอือฮึ
ชัดเจนดี
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับเอ่อเราเลือกเขาไปเนี่ยในอนาคตถ้าสมสมมุติว่าแต่งงานกันไปเราก็ยังไม่พ้นทุกข์ครับโอกาสที่เขาจะนอกใจเราก็มีอีกเยอะแยะ
ใช่
อืม
ครับ
สำหรับน้องๆที่คล้ายๆกับผู้ ที่ยังเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยยังม หก ปีหนึ่งปีสองพ่อแม่จะมีส่วน ในการที่จะช่วยหรือปกป้อง
ช่วยตั้งหลักชีวิต
เออให้กับลูก
กันยังไงกับ
เอ
ยังไงดี
ลูกๆกัน่ดีคะ
อ
ให้คุณหมอแนะนำ
เราเราใช้สื่อต่างๆที่ได้ยินได้ฟังจากทางหนังสือพิมพ์เช่นข่าวข่มขืนต่างๆหรือว่าอย่างกรณีนี้ก็ต้องถือเป็นกรณีศึกษาว่าเออมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บเห็นไหมเขาไปนอนด้วยกันเขาไม่ได้คิดว่าจะมีเซ็ก
อือฮ
อืม
ก็คือไปงานึเลี้ยงสังสรรค์ใช่ไหมวันปีใหม่
อืม
อือ
ครับวันนั้นน้องน้องฝนเองก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเซ็กส์แล้วจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่ต้องรู้ว่าในบรรยากาศที่ผู้หญิงและผู้ชายอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วการเคลิบเคลิ้มหรือว่ามีฤทธิ์เรื่องแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
แล้วเพื่อนๆก็ไปกันเยอะแยะหลายคน
อ่า
โอกาสที่มันจะเกิดความพลาดพลั้งเกิดขึ้น
ครับ
แล้วความสุขเกิดขึ้นแป๊บเดียวแต่ว่าความทุกข์เกิดขึ้นเรื้อรังซึ่งมันก็ไม่คุ้ม
นี่
อืม
ก็เอาเป็นกรณีศึกษาว่าจะทำไงที่เหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นกับลูกสาวที่คุณพ่อคุณแม่รัก
ครับ
ครับเรียนรู้จากสื่อครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณน้องฝนเป็นอย่างสูงนะครับที่วันนี้ได้กรุณาให้เกียรติกับรายการของเรามาเล่าเรื่องในส่วนที่ถือได้ว่านะครับไม่ใช่ทุกคนนะฮะที่จะกล้ามาพูดมาคุยอย่างนี้ด้วยตัวจริงๆเลยต้องขอบคุณน้องฝนเป็นอย่างสูงอีกครั้งนึงครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติวรักให้เต็มร้อยกันต่อในช่วงต่อไปกับคุณหมอสุกมลหลังโฆษณาครับ